สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกแล้ว ก็มีคนถามผมเรื่อง trick ในการเก็บเชล อะไรประมาณนั้นแหละ ก็อย่างแรกเลยนะ ถ้าแบบคนที่แบบยังไม่ได้ใส่โค้ดอะ คือโค้ดแรกก็คือแบบ MEATDEPT แล้วก็ Summer Meet Dept เป็นช่อง YouTube ของฝรั่งเขาอะ ปึ๊บ อันนี้จะได้ 500 เชล แล้วก็อีกอันหนึ่ง HUMMER ปึ๊บ อันนี้จะได้ 1,000 เชล ซึ่ง 2 โค้ดนี้ผมเติมไปแล้วนะ มันเลยไม่ได้ขึ้นมา จากนั้นอ่ะ ก็ไปสุ่มพวกเนี้ย แค่นั้นแหละ วันนี้จะมาบอกทริคในการเก็บเชลนะ ว่าเก็บยังไงให้แบบ ให้มันได้เยอะๆ ก็มีคนถามผมมาว่าการที่แบบใส่สัตว์เลี้ยงได้8ตัวเนี่ยต้องซื้อ game pass ใช่ไหม ก็ใช่ครับ คือเนี่ยไง game pass คือผมซื้อที่ผมมี game pass ที่ผมมีนะคือ double XP แล้วก็บวก2 pet แล้วก็บวก4 pet มันจะได้ทั้งหมด6ตัว แล้วก็รวมกับที่เรามีเป็น8ตัวใช่ไหม ซึ่ง game pass ที่สำคัญอ่ะ มันก็จะมี double gold อันแรก อันนี้เลย แล้วก็ double XP แล้วก็ที่จริงอ่ะ lucky เนี่ยมันก็สำคัญนะ เพื่อแบบที่เราจะได้ไม่เสียทรัพยากรมากในการไปเปิดหาสัตว์เลี้ยงอ่ะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงอีก2ตัว แล้วก็ double soul gem คือหัวใจที่เราใช้ up skill อ่ะ เพื่อที่มันจะได้แบบคูณเยอะขึ้นไปอีก แล้วก็บวก2 artifact นี่ก็จำเป็นเหมือนกัน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรจำเป็นแล้วครับ คือนอกนั้นก็ถ้าแบบ ไม่ คือแบบไม่เหลือจริงๆอ่ะ เกมแบบเขาเรียกอะไร Robux ไม่เหลือจริงๆก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อก็ได้ แล้วก็ trick ในการเก็บ เชลเนี่ย คือเราก็มาสุ่มตู้เนี้ย สุ่มเราก็หาไปแบบ หาปุ๊บ สมมติอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาหาปุ๊บ ตัวไหนคูณเยอะสุดเราก็เลือกดู สมมติตัวนี้คูณ 2.5 ใช่ไหม ปุ๊บ ตัวนี้คูณ2 ตัวนี้คูณ2 ตัวนี้คือ 1.5 เราก็เลือกตัวที่เยอะสุดใส่เข้าไป ปุ๊บ พอใส่ ใส่ ใส่ ใส่จนครบ สมมุติใครมี game pass นะ คือก็ใส่2ตัว ใส่เข้าไป2ตัว เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะ ปึ๊บ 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 ก็ถอดก่อนแป๊บนึง ทีเนี้ย ผมจะสุ่มเดี๋ยวขอสุ่มอีกนิดนึง ทีนี้ <coughs> เราก็ดูเลยทีเนี้ยว่าตัวไหนเยอะสุด สมมุติว่า คุณได้ตัวเนี้ย คุณได้แต่ตัวเนี้ยคุณไม่ได้ตัวนี้ใช่ไหม คุณได้ตัวนี้ปุ๊บ ทีเนี้ย คุณอย่าไป อีโวมันนะ คืออย่าเพิ่งไปอีโวมันก่อนอะคือให้เรามาใส่อย่างนี้ก่อน ใส่ปุ๊บ2ตัวอย่างนี้ก่อน ปุ๊บเพราะว่าการที่เราไป อีโวมันเลยอะมันจะเป็นยังไงรู้ไหม คือตรง stack shell เนี่ยมันจะไม่คูณขึ้นไปนะ คือมันจะคูณแค่ XP แล้วก็ speed แล้วก็ gold แค่นั้นเองแต่ตรง shell อะมันจะไม่คูณเดี๋ยวผม evo ให้ดู ปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเป็นคูณ2เหมือนเดิมเลย คือถ้าอย่างนั้นอะ ให้เรา อย่า evo ก่อน คือถ้ายังไม่ครบ10ตัว ให้เรารอไปก่อนรอให้จนกว่าจะครบ10ตัวให้เราใช้แบบนี้ไปก่อน ปุ๊บ แล้วให้เรามาฟาร์มตรงเนี้ย ก็ยืนฟาร์มไปเลย เห็นไหมมันจะขึ้นติดละ40 40 40แต่ถ้าได้โคโค่มันจะคูณ3ซึ่ง ถ้าใครมี game pass อ่ะ รวม lucky ด้วยนะ จะมาเปิดตรงนี้มันจะคุ้มกว่าหาโคโค่สัก8ตัวปุ๊บแล้วเรามากดตรงเนี้ย มันจะคูณประมาณคูณ5ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากเลย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะให้เราแบบพอเราคูณแบบนี้เสร็จใช่ไหมให้เราออกไปเดินเก็บข้างนอกอะเก็บพวกเชล เก็บพวกเชลข้างนอก เดี๋ยวผมลดขนาดแป๊บนึง แล้วเราไปเก็บพวกเชลข้างนอกก็ได้ เนี่ยให้เราเดินเก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินเก็บไปเรื่อยๆ skip ออกไปดิเนี่ยเก็บ เก็บ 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 เก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆถ้าแบบมีเวลาว่างก็มานั่งเก็บอ่ะเพราะว่าการทำอย่างเงี้ยมันจะได้เยอะกว่าการที่เราไป AFK ไงแต่การ AFK คือมันแบบมันคือเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งเดินเก็บอยู่แบบนี้ไง คือแบบ5วิมันก็จะได้รอบหนึ่ง5วิจะได้รอบหนึ่งการ AFK นะ ซึ่งจุด AFK ก็คงรู้แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ เก็บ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  คือตัวสำรองผมอะ ที่มี2ตัวนี้นะผมก็ใช้2ตัวนี้เหมือนกัน คือคืนนึงมันก็จะได้ประมาณ 200,000 อะ คืนเดียวนะ 200,000 ซึ่ง ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะ สำหรับผมนะ คือแบบมันก็แบบ คือถ้าเราไม่ได้ซื้อ game pass อะไรอะ คือเราเอาแค่2ตัวเนี่ย แล้วทำขึ้นไป EVO อะ มันก็บวกไม่ใช่น้อยๆนะมาดู ไม่เชื่อผม เนี่ย ดูนะ ปุ๊บ 58 เนี่ยนะ ซึ่งถ้ามาเทียบกับตู้ธรรมดา ที่เราไว้เปิดอะ ตัวสุด อันนี้คือตัวสุดท้ายนะ คือมันคูณแค่ 53 ซึ่งเลเวลเท่ากันเลย ซึ่งตัวเนี้ยบวกเยอะกว่าตัวนี้อีก ซึ่งเป็นตู้สุดท้ายของตู้ธรรมดา ซึ่งตู้เนี้ยถ้าใครเริ่มเล่นใหม่ๆอ่ะแบบ คูณตังยังไม่เยอะ คือเป็นอะไรที่เปิดยากมากๆ คือกว่าจะได้มาแต่ละตัวคือแบบ คือผมเมื่อก่อนอ่ะ ผมก็แบบช่วงที่ยังไม่มีอีเวนต์อ่ะ ผมก็เข้ามาเล่น ผมก็มาเข้ามาเปิดตู้นี้นี่แหละ เข้ามาเปิดตู้เนี่ย ซึ่งช่วงนั้นตังค์คูณไม่เยอะ ผมกว่าจะได้แบบ2ตัวนี้มาคือแบบ เลือดตาแทบกระเด็นอะ 2ตัวเนี้ย ซึ่งตัวเนี้ยแบบคูณเยอะกว่าจนผมแบบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย คือไม่นี่มันตู้สุดท้ายเลยนะเว้ย ก็เลยแบบนั้นแหละ ก็ตามนั้นแหละครับ คือวิธีฟาร์มเชลของผมนะ ของคนอื่นเป็นยังไงผมก็ไม่รู้นะ แต่ของผมเป็นอย่างเงี้ย คือเราอย่าไปผสมก่อน ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ คือมี5ตัวเราอย่าเพิ่งไปผสม ต้องแบบมีให้ครบ10ตัวแล้วเราค่อยมาผสมทีเดียว ซึ่งแบบนั้นมันจะคุ้มกว่า ซึ่งมันจะคูณให้เราเยอะกว่า โอเคครับ การฟาร์มเชลก็ มีแค่นี้แหละ แต่ว่าถ้าไทยได้โคโค่มาก็ เอามาฟาร์มเชลแล้วกัน <laughs> ถ้ามี game pass นะ แต่ถ้ามี game pass ก็สุ่มให้ครบไปเลย โอเคครับ ก็ผมขอตัวไปนั่งฟาร์มก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ บาย